สวัสดีค่ะ ให้ดูนี่อันนี้นะคะ เป็น เห็ดเข็มทองที่ลวกนะจ๊ะ แล้วก็แกงเทโพ แล้วก็ไข่ต้มกินไม่หมด เมื่อกี้ก็เอามาเคี่ยวกับกระทะ สิ่งที่เป็นปัญหา ที่บ้านก็คือว่ากับข้าวเก่าเหลือนะคะ แล้วอะไรที่งานลวกอ่ะ มันจะกินแล้วมันแหยะๆปาก อืม ดูเฉพาะนี้นะ มันแหยะๆปาก คือ ตอนนี้ต้องหาวิธี หรือไอเดียที่จะทำให้กับข้าวเก่า เห็นหน้าไหม ครูมาม่า ให้กับข้าวเก่าเป็นกับข้าวใหม่นะจ๊ะ เมื่อกี้ทำไปได้ครึ่งหนึ่งก่อน เตรียมไว้ เราก็เสียดายเนาะ จริงๆการทำอาหารมันก็เป็นเรื่องศิลปะนะจ๊ะ อยากจะให้ดูอันนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่สองใบใส่ลงไป คือเมื่อกี้เนี่ย ทำไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถามว่าทำไมต้องเอามาจี่กับกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าว คือการเอามามาจี่กับกระทะนะคะ การมาทอดหรือว่ามาผัดก็ได้ เดี๋ยวจะนำเสนอไปเรื่อยๆ เพราะในบางครั้งเราก็กินไม่หมดใช่ไหมคะ พอดีอันนี้ให้เด็กทำแล้ว ที่บ้านเนี่ยทำกับข้าวกันไม่ค่อย <laughs> ได้ระดับหนึ่งนะคะ เออ นะ แล้วมันก็จะมีกับข้าวเหลือเยอะ แล้ว ครูมาม่าทำอร่อยสุดแต่ไม่มีเวลาในการทำ ก็คนอื่นก็พอทำกินได้ แต่ การทำกับข้าวมันก็เป็นศิลปะ
แม่ครับ
ครับ
พ่อทำกับข้าวเสร็จหรือยัง
ยังครับ แป๊บนึงห้านาทีครับ อ่า ต้องให้มันแห้งหน่อย เพราะพรุ่งนี้จะเอาไปกินที่ออฟฟิศตอนเที่ยง เอาไม่เสียงดังครับแม่ทำงานก่อน
ไม่เอาหนูไม่กล้าอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่าอ่าเปิดประตูไว้ แล้วก็ไปนั่งตรงโน้นครับ นั่งโน้น ถ้ามันแห้งมันก็คล้ายๆหมี่ผัดเนี่ย เห็นไหม ไข่ต้มเหลือสองลูก คือบางที ก็กินไม่หมดไง เพราะว่า มันจุก ไข่ต้มก็ เอาไปปั่นบ้างอะไรบ้าง แล้ว ที่เหลือเราก็มาจี่ให้มันเป็นแบบนี้เลย เปลี่ยนกับข้าวเก่าให้เป็นกับข้าวใหม่ อ่ะ คือแกงเทโพมันเหลือเมื่อวาน เราเนี่ยพอดีปลา ให้ย่าทำ จริงๆปลาเนี้ยนะคะ เป็นปลาเค็มปลาแดดเดียวของที่สุราษฎร์ เราต้องเอามาทอด ย่าก็มาใส่หมด <laughs> แต่ไม่เป็นไรครูมาม่าเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแปรรูป เดี๋ยวเราจะมาแปรรูปตัวนี้กันด้วย อ่ะ เริ่มจะแห้งแล้ว ก็ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ จี่ไปคล้ายๆ พอแห้งก็จะอารมณ์ประมาณผัดไทย แล้วเครื่องแกง เครื่องแกงพอมันแห้งนะ เร่งไฟหน่อย พอมันแห้งมันก็จะหอม อืม แต่ถ้าเรากินแบบเนี้ย มันจะแย่ๆละ เออ แต่ถ้าเรามาจี่ให้มันเป็นงานผัดมันก็จะหอม เราจะไม่ใส่ไข่ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องการให้ ไข่ไปเพิ่มความนัวให้กับ เส้นหมี่ เส้นหมี่เข็มทอง เนี่ย แล้วพรุ่งนี้เราก็ไปซื้อผักสด ผักสลัด ผักบุ้ง ผักสด ผักใบเขียวที่เราชอบกินได้เลย อารมณ์ผัดไทยเครื่องแกงเลย กินได้นะแบบนี้ แล้วก็โรยถั่ว หางานถั่วมากิน แล้วก็ผักสด แตงกวาก็ได้ค่ะ เอ๊ อืม โอเค นี่เห็นปะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนกับข้าวเก่าให้เป็นกับข้าวใหม่ ผัดไทยเครื่องแกงนะคะ ไข่ต้มที่เหลือสองลูกแล้วก็จี่ไปหมด เพราะว่าไข่ใหม่อีกสี่ลูก โอ้โห โปรตีนจากเห็ดเข็มทองเน้นๆนะคะ อ่า